อันนี้แม่งขี้ดื้อครับ ตัวจังไร อย่าขี้ดื้อนะเรานะ มาทำอะไรดิ ข้างล่างไม่ได้เอาข้างบนใช่ไหม เออเราเห็นตรงนี้เห็นขี้แล้วครับคราวนี้ขี้ออกมาแล้ว แล้วกดดูครับบวมไปแล้วครับตรงนี้เห็นไหมครับบวมแล้ว อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้โอ้โหมาทางนี้แล้วครับ ถึงนี้แล้วครับ เกือบรอบแล้วนะครับนี่ครับ เกือบรอบแล้วครับ โอ้ นี่ครับ อย่าไว้วางใจ เดี๋ยวเราจะจัดการเธอ นี่ครับ เปิดออกมาเจอตัวแล้วครับ โดนมีดไปแล้ว กับดาวหนอนไปเลย
โอ้อันนี้ตัวใหญ่
ปาดออกอีก เธอเคลียร์